สาวนากระบ,บอสิหักบอลาลอกนากระบ,บอสิจนข่าคนสิคนบัดท้าสาวนาคนงามหลอดสามีสิตนงามบุตรหลอดบ่มาจากเต้อ ก็มาหาอยู่นี่จนก็หอดจำแรงมันก็อยู่สิบอ่ได้เดือปีนำนองยามคนคนสิมาเว้ายิ้ยเขาว่าว่าเมียสิไปสิได้ ว่าโอ้ย <desserts> ส <t prepares> ิว่ากัเ euh นี่ยวอยุเนี่ยสิไปโหยยังแล้ววางาเหลอหาเ้มัแสความในนมัาสนากับเวลาหนี้ศาสนามามองมันบุญนี้ก็ว่าบุญนันแท้เออบุญนี้อะกนะบางคนที่ว่า ทีเข้ามานี่ซีบินกันรกวนจังวตัวนั้นดิไม่ตัวนั้นตัวตัวเดียวแบบมืดแดหมืดน้ำเพมืดพอดีไหมโอเคเนาะเดี่อนดับเองปะับเเป็นแนงวัเป็นแนงนไม่ดังก่อนอเจนนา่ไนนี่เป็นแนง มันอามันอดเออเอาดีใจบอเป็นอะไรบ้างไอ้ที่เป็นคนท้ามมาเป็นคนท้ามเอานี่มันดับเองหรอมันบ่ได้หรอโอ้หน่อแม่โอเนะอ่าดูสิ่งที่งานท้ามบานู่นว่าเพิเข้ามันนี้บานู่นหูซึงเป็นไูซึกเปไดเราก็ดังกับพวกกนเนาะผูซึกงเดีใจบอ ดใจดีใจเอยักยักให้พวกเข้ามาตลอดบ่มาตลอดมาตลอดมาั้เดือนเเดือนคนนี้เป็นอะไรนหนี่หมดอนไงีมดหล่วก็หอดหอดเหออดแม่บ้านเาออดไอคุณน้ำได้แล้ยหอดอุยุไอีไอีเออาข้ก็หอดอัน เม่์เบ้านบ้านเบ้านีเตียงกินหอดกินอดดิดเ้กหดินหอดบโซ่าเพียงสีมีมแล้วคิมกิดหอดบิดทุกคนบิดทุกคนเนาะพี่ตาสอลี่ขึ้นหอดไรเนี่ยขนไอนี่นะขึ้นหอดไหบ่สอรี่ขึ้นหอดพวกเขาบ่พวกเขานี้นะ หัดให้ไปนอด้วังให้ปอดยัยักยัพวกไอ้มาอีกบอกนพวกไอ้นี่จังนี้ไปมาพวกไอ้มาอีกบมามาโอ้มา้มแล้วแล้คนนอดพูดอะไรกัมูอะไรบุยูนี่บุญนำคืนนอนพระรากมูลทุกคนนี่ย ระวังทุกคนเนี่ยระวังทีมงานบัดทุกคนนี่ซาลีคิดหมดอุกเด้ออิบุนยู่อิบุนยู่อุทอดอาบุญน้ำอุทอดอื้อยิชอนเอ๋หมูซื้อเทียกน่อเนาะไอี๋กีอีิกีอี๋กีหมาไม่คนพานอูซื้อกินหอดเอเออีแม่บ้านเด้อเอออีแม่บ้านนี่บโคขี้หอดเลยเลยเนาะเอออีแม่บ้านเต่งนาให้นี่เต่งงามคือนอดบอกคือนอดบอกคือนอดแม่บ้านบอก นี่ม่บาทนี่เนี่ยวิชายเจ้าบ้านใส่กันนี่ไอ้นี่หอนู่นวันนี้บอกิน้หอนไม่บานมอสันเออะอาวิ่งตัวอีเหี้ยบักกันาตัวอีบกันจริงพกงามนานแล้วนาะงามอันนี้ก็หักกันเอ้าอีซอนบ่ได้ได้ลีขันลี่าหุ่นยิงบวชักกันคือไปหางเอือยอีซอนสันลีมาหักไม่บาพราะว่าสัลีหลึงหลึงเอือยอีซอนมาหเลยเนาะชาเมื่อ

มีเพลงหนึ่งที่ว่าบรรลุจากของฟังนี่ก็เพลงอ่ะนะหักเศร้ามนหักเศร้าสองเรื่องโบเมนมีเพลงหนึ่งอีกฟิล์มเพลงยังดูเศร้าฟังนั้นนะเอาหอเมี้ยงนะเดี๋ยวเศร้าหอเมี้ยงเอาแล้วเขาฟังเอาอะไรเอาไปทัดเอาแต่ที่พี่น้องเนาะสำหรับอานาหลายคนที่ติดตามเมือพวกเข้าก็จะมีความสุขไปด้วยกันแหละแต่ว่าอ่ามหัวนี้เนาะคลิปนี้ถือว่าเหี่ยวเท่ากัมาซ้อนกันจากนาทีแต่ตอนนี้เอาสิบเอ็ดนาทีเอาไปนะเอาไปนู่นห้องต่อเลย ตัไปตัไแล่งแาะโอเคนี่หมาะากแกนะแม่หอบุลดเอาไอ้โฮเฟกอันเยบุยฮเด้เฮ้เลยเลเลยพี่น้องพี่น้องบุลดพีน้องเียบอยู่ทาน้เียบอยู่เอา้เลยหนึองสมตอนนี้เบาหนุกับห้องเเมียบอยู่ยอยู่ ว่าตกตเซ็ตนวองใหเขาหอาอเดียวอเลยนะโเคอนเราขึ้นกนอาบ่าวบเอนบาวน่มเนาเอออาเราจะือห้องบ่านยับขึ้นมาบอาวยับขึ้นมาบดีเบหมดเออบ่าวน่มหยับขึ้นมาไมเมนเบดหมดอดีเนี่ยาวน่หยับอันนี้ไอกเอเเอาเออาืเพีเมียบอยูเนี่บอยู

ภาพตาหากว่าจะเป็นจิต้าพัวอายนั่นเหตุทางใดเขาว่าจิตบ่หาพัวนองภาคเข็นกะโหลกลูกป้าตุมสสนเมื่สอก็อเหตุทางใดเนาะ ว่าโบยว่าสินอนนับเธออยู่แง่ลักเอาไปลูกบุญหลอดจะเขาว่าสิหยาดยูกบลูกบุญหลอดจะออกเป็นทางใดเด้อนา สันสินาเกิดมาสามจนกับบ่อสันเทลองพักลงเมืองลองพันต้นดินต้นเญียงหลอกหลอกนี้สาวพักเขาดีภาวันเสิมักันเท ต่อไปเว้ามาก็ว่าสิเว้าเงินคาดองเด็กเขาว่าเห็นตาเซาหน้าเซาหนีเสียนานก็อยู่สิบ่ได้เด้อพี่นํน้อยามคนคนสิมาเว้าเข้าว่า ว่าเมียสิไปสิได้ว่าโอ้ยสิว่าก็เมียวอยูเมียสิไปห้อยยังแล้วกลับแล้วจะพาํำมาเาวนากกับบสิหักบ่ลงลอกนากกับบอสิจน ข้าคนสิคนบัทาเาวานาคนงามหลอดสามีสิตนงามบุตรหลอดบ่มาจากเต้ออายก็มาหาอยู่นี่จนก็หอดจำแรงยามกินข้าวก็ยามกินเค็ก ก็สิลำเพงิงหลอกซาฮักจนโทษนะหลอกนาสิว่าหักจนแหงโลหโกจังแข้งเขาดีลาบตีจำหักจนท่าขับครูลำทา ขาว่าส yeah. yeah. ิบมกพร้าวสมใจสมใจต้าวว่าสิมกพร้วใหม่ขวาวเก่าสิเงดอยู่ ก็เป็นดิตองให้ต้นตาชิ้น่จนดินน่ลอใจจัดเธอสิหากระูรังคาเอ็นทนืิสาหอนบลาเดียวคันเป็นเป็นเรื่อ่เรประจบจะถามแล้วคือ

อันใช้ซื้อเพลงมาบอนเนียกลับมาด้บอมน้าจะแทกเลยข้อมูอซึกของเราเเด้อเมียน่ยรักไปเราะไอบุนัมหรือไอกรพากันมาท่ายจนค่ำสิจิ้เค้กรูว่ายันยันอนุครบยันยุงกันบุทรอดโอ้สุดยอดเก่งเนอันนี้ข้อมู้ซึกเนอะแต่ว่าจะคแตงเองห้องเองส่วยพี่น้าสุดท้ายพี่น้องบียสาวล่ะ่ไปนเด้อ ต่อไปนี่ต่อไปนี่อาจารย์บนกล้องเดินทำหน้าที่เปิดเพลงเด้อนล้วก็ชิมีอาจารย์ชิมีเป็นเวอร์ชั่นมาอีกมาเองเนาะเมื่อกี้เพลงนี้เนี่ยสิเปย์อดอาจารย์คนที่เขาควบเขาจะควบมือศึกแล้วสีเข้มเป็นเพลงนองมาเมื่อกี้พูดยูชิเดย์้องเด้อเด้ออาจารย์เด้อเนาะ เนไอ้บ้านนู่นห้องมาเป็นที่มีเพลงออกมาแล้วพิชิองเดอจัดเด้อสิหาอาจารย์คปณตผมไหมวะอาเข้าจข่มสึกอของบ้านนู่นเนาะพี่น้องเขาเข้าใจเข้าใจข่มสึ่อของบ้านนู่นนะวะเออบ้านนู่นบ้อมาด้ความหูสึกแล้วอาโฟให้อาจารย์ทุกท่านทุกคนที่ได้ยินคลิปนี้เนาะเอาไปเปเป็นเพลงอาจจะให้ทรงให้บ้านบุญนำอ๋อมาเป็นเพลงไหมหรือว่าจะให้บุญญูฮ้อง มันยังยินดีเนาะยินดีที่จะหองออกมาหรือว่าจะแทงเขาก็จะเฝ้านูนหองเองก็ได้เนาะวาซิซานาะเออจะให้แตะเฝ้านูนให้องหองก็ได้อันนี้ขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็ขอบใจทุกท่านทุกคนที่เขามานั่งห่วงนำแต่พิเศษพิเศษก็ขอบใจเฝ้านูนเนาะเฝ้านูนเนาะขอบใจขอบใจดีใจไลไมีมาเล่นะดีใจไร วันน <Net> ี sure. のの้เพลงสุดจอเด้มดนี้เนาะขอบใจที่มาด้วยครับสำหรับคลินจบเดี๋ยันนี้อ้าวจเลย่าลืมไปนเด้อขอบใจม่นไมนอนขอบใจวันไหนนี่ขอบใจวันไหนขอบใจเด้อขอบใจขอบใจเป็นซาลาวเด้อเพราะว่าเพลงมีเพื่อนบ้างมือตอนาเป็รมกันอยู่เพื่อนเพ่อนูนะมาเล่นชัวร์งััง อืมว่าบม่แน่่ไฝังเลยเพลงกันนะเศร้าเอียรมันวง่เีนี่ป้าเอเบียเปนี่เมีนี่ป้าเออยมบานมันเมีงหอยเมียงเออนี่บานที่้าตามสัญญยาคุณท่ากฝั่งงห่ที่าสุดยอดเลยพี่น้องงานวันเพ่อ่าสุดยอดอีกสุดคนเนาะสำหรับคลิปนี้การจิ้ข้อจบไปเพียงเท่านี้บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป